สอนไว้นะคะ
ใหม่
บู๊
เด็กต่างคนเนาะ
ย แต่แม่นโพดเนาะ
การสอนท่าฟ้อนไว้พร้อม
แต่แม่นพี่มังกรถือกอันธิดาลาวสอนได้คัก
เหลือยังร้อยก่อนเหลือ400เอาฟอนงาม
พี่แถว ได้ที่เลยไปที่ส่งมาค่ะ
ขยับมาอีกครับขยับมาอีกครับขยับมาอีกครับ โอเค
อ่ะพี่มังกรรำด้วยเหมือนที่โรงเรียนเลยโยโย่ไปเลย
ไอคิวไอคิวมาข้างๆมาข้างพี่ธิดา
เอาตามสบายหนูเลยพี่มังกร
เบิ้งเบิ้งพี่เบิ้งพี่
แม่เพื่องบ้างนะ
เหลืออีก400เองเอามา
เอาฟอนน้ำธิดาเล่าไอ้ธิดาเล่าฟอนเอา
เอ้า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 
ไอคิวไอคิว
พี่มังกรก็คือเถอะวะ
ได้บ่เนาะ
เออไอคิวไอคิวเดี๋ยวสิ โอเคทางนี้ทางนี้
ก่อนครับ
หัวหน้าหัวหน้า
ทำอะไรแม่น ธิดาเล่าได้รับผิดชอบแล้วนี่
เฮ้ย
ไม่มัน
เดี๋ยวน้อง
อายพรบ่เป็น
เลยฟังเลยเต็มเลยท่าอะไรก็ได้
ไอ้ที่ไหนบ่ ครับครับสิบ่ได้ขั้นไปไฟบ่โอ้ยจบแล้วบาดนี้
<laughs>
มีบัญชีเรา
สวัสดี
มีบัญชีเรา ลำบางคนอยากโอนเงิน โอ้
ยังบาดนี้
ทักแชทมาเลยค่ะบัญชีลาวก็มี
ถ้าแชทมาเลยค่ะ
บอกทักแชทมาเลย
เข้าบัญชีพี่ปาดได้ค่ะ ทักแชทเข้ามาเลยค่ะ ส่วนน้องธิดาลาวอายุยังไม่ถึงยังเปิดบัญชีไม่ได้ค่ะ
โอ้ย จังไดกะ ต้องพี่มังกรกับพี่คิวได้แล้วนะ ขอบคุณบัตรขอบคุณ
ช่วงสุดท้ายนะคะท้ายสุดนะคะทางทีมงานบ้านศิวิไลของเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายนะคะแต่ก่อนสิส่งพี่น้องเมื่อนอนนะคะแสน้องธิดาลาวลองอีกจะเพลงหนึ่งนะคะ
มาขอบคุณครับ
จากใจคนลาวค่ะจากน้องธิดาลาวนะคะ
ยังไง
คำนับจะลูกผู้ชาย
คำนับ
สะเทือนหัวใจของคนไทยไปทั่วแผ่นดิน ตื่นเช้าได้ยิน ข่าวเศร้าพระพันปีหลวง ตกใจจนพูดไม่ออก เหมือนตอกเข็มเป็นพันดวง ลงตรงกลางหัวใจ คนลาวพลัดถิ่นอาศัยทำกินบนแผ่นดินไทย ยามนี้หัวใจชุ่มโชกข้างในไปด้วยน้ำตา คุกเข่าพนมมือร้องไห้ น้อมกราบถวายบังคมลา ขอวอนบนฟ้า ดูแล พระองค์ จากใจคนลาว ถึงแม้ไม่ใช่ คนไทย ก็รักพระองค์ด้วยใจ น้ำพระทัยในพระเมตตา วันนี้พระองค์มาสิ้น แผ่นดินสะเทือนถึงฟ้า คนลาวคนไทยล้วนลา ต่างก็เศร้าโศกกันสูง สาวลาวคนนี้ขอเป็นตัวแทนถวายความอาลัย จุดเทียนหัวใจถวายบูชาพระพันปีหลวง ก้มกราบแผ่นดินของแม่ วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง ส่งเสด็จพระพันปีหลวงคืนสู่สวรรค์ คา ลัย จากใจคนลาว ถึงแม้ไม่ใช่ คนไทย ก็รักพระองค์ด้วยใจ ซึ่งน้ำพระทัยในพระเมตตา วันนี้พระองค์มาสิ้น แผ่นดินสะเทือนถึงฟ้า คนลาวคนไทยทั่ว ลา ต่างก็เศร้าโศกกำสู สาวลาวคนนี้ขอเป็นตัวแทนถวายความอาลัย จุดเทียนหัวใจถวายบูชาพระพันปีหลวง ก้มกราบแผ่นดินของแม่ วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง ทรงเสด็จพระพันปีหลวงคืนสู่สวรรค์ อาลัย สำหรับมื้อนี้สิขอลาพ่อแม่ไปเท่านี้นะคะเดี๋ยวให้อันกุมารทองเลยกะหมาของเฮานะคะหมาไหนของเฮาอันขอบคุณมาไล่กันเด้อค่ะ ขอเลยได้ค่ะขอเลยได้เอาขอบคุณนะคะขอบคุณเป็นภาษาเฮาเด้อค่ะบ่เอาภาษาอื่นเด้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาขอบคุณหน่อย ขอบคุณครับ
โอ้ยเจ็ดบังคับไอ้ค่ะ
<laughs>
นาย
อ้ายมังกร
พี่คุณร่วมบ่พี่มังกร
คอย อ้ายมังกรถูกน้องธิดาลาวบังคับเว้าพี่น้องเอ้ยบ่เคยเข้าไลฟ์จักเที่ยถูกน้องบังคับให้เข้าไลฟ์
สำหรับวันนี้บ้านสีวิไลเฮาสิได้ลาพ่อแม่ไปเท่านี้นะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพดโพไปแล้วน้องธิดาลาวก็ได้ยังแม่นคุมอ้ายได้คักอีหลีอ้ายก็เล่นนำน้อง
พวกเจ้าซ้อมกัน
มือจำตาไหม
ได้ <laughs>
ซ้อม
ตาได้หัวบ่คะพี่น้อง
กันไม่แล้วซ้อมล้ำพร้อม
พวกเขาก็มาอย่างนี้เลยเอามือสวกตากันเลย
มื้อนี้พอเดียวมาบ่ทันเด้อค่ะเด้อมาบ่ทันเข้าไลฟ์นำน้องธิดา
หนูก็พอสิปีบ่มาเนาะบ่เห็นเนาะหนูก็เบิ่งแต่อันมาไล่ซะเนาะ
มาเดินทางมาบ่ทันที่แรกว่าสิมาเข้าไลฟ์นำมื้อนี้มาบ่ทันเด้อค่ะเด้อ
บ่แม่นจอบหยังได้จอบแต่มาไล่เด้อนี่
พวกมาเอามือสวกตากัน
สิพี่